กลัวบาปแต่ก็อยากเสพ รวบโจรเมายาขโมยเงินใต้ฐานพระวัดกู้ จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความไว้ว่า ช่วยแชร์จับคนร้ายให้วัดกู้ด้วยครับ โดนบ่อยเหลือเกินหากทราบว่าเป็นใครช่วยแจ้งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ล่าสุดเมื่อเวลา 22:30 น.วันที่ 17 กันยายน 67 ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพันตำรวจโทติรัตน์ตรินเตชะรองผู้กำกับสสสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด พันตำรวจตรีดิลกล่าศิลาสสสสภ.ปากเกร็ดรวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเล็กสุประสงค์อายุ 54 ปีได้ที่ห้องพักเคหะเอทานปากเกร็ดนนทบุรีต.ปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะโดยนายเล็กรับสารภาพว่าขโมยเงินไปจริงเนื่องจากเอาเงินไปซื้อยาเสพติดและใช้ส่วนตัวสืบเนื่องจากวันที่เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2567 เวลาประมาณ 10:30 น.นายเล็กได้เข้าไปที่วัดกู้และไปขโมยเงินใต้ฐานพระในโบสถ์ได้เงินไปจำนวน 2,300 บาท ซึ่งพฤติการจะทำท่าทีเข้าไปทำความสะอาดในวัดและเดินดูลาดเลาซึ่งนายเล็กเคยเข้ามาทำความสะอาดในวัดบ่อยจึงรู้เวลาคนเข้าออกและรู้ว่าเงินทำบุญเก็บไว้ตรงไหนจึงก่อเหตุดังกล่าวและหลบหนีไป ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพวันที่ 1 มิถุนายน 67 จับภาพนายเล็กสวมเสื้อคอปกสีดำสวมกางเกงยืนขายาวเดินเปิดประตูเข้าไปในโบสถ์และเดินหาเงินตามตู้บริจาคถัดมาวันที่ 8 กันยายน 67 กล้องวงจรปิดจับภาพนายเล็กสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินสวมกางเกงยืนขายาวเดินเข้าไปในโบสถ์และเข้าทางประตูเก็บของเปิดสวิตช์ไฟภายในห้องและปีนข้ามขึ้นไปอีกฝั่งเพื่อเข้าไปเอาเงินใต้ฐานพระแล้วรีบหนีออกไป จากการสอบถามนายเล็กกล่าวว่าตนเข้าไปในวัดบ่อยครั้งเข้าไปเพื่อเก็บกวาดภายในวัดจะรู้ทุกอย่างภายในตนเข้าไปทำบุญไหว้พระเพราะอยู่ที่ปากเกร็ดมานานแล้วจะมาที่วัดนี้บ่อยตนยอมรับว่าขโมยใต้ฐานพระไปจริงแต่ขโมยแค่ครั้งเดียวส่วนครั้งอื่นๆที่เข้าไปไม่ได้ขโมยของมาด้วยและยอมรับว่าเมายาเสพติดจึงเข้ามาก่อเหตุดังกล่าวส่วนเงินที่ขโมยมานำไปซื้อยาเสพติดเพื่อเสพต่อและเอาเงินไปใช้ส่วนตัวซื้อของกินบ้างที่ก่อเหตุไปตนรู้สึกกลัวบาปแต่ก็อยากเสพยาจึงตัดสินใจทำเพราะไม่มีเงินหาเงินจากตรงอื่นไม่ได้ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธร ปากเกร็ดได้ทำการสอบสวนนายเล็กได้รับสารภาพว่าตนเองเป็นผู้ที่ก่อเหตุลักทรัพย์เงินบริจาคดังกล่าวจึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยึดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมพบว่านายเล็กได้เข้าไปก่อเหตุภายในวัดจำนวนหลายครั้งแล้วแต่อ้างว่าได้เงินไปครั้งเดียวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงพบว่านายเล็กได้ขโมยรถจักรยานสีน้ำเงินบริเวณใกล้เคียงก่อนเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ซึ่งหลังจากก่อเหตุแล้วนายเล็กได้นำรถจักรยานไปขายต่อให้คนที่เดินผ่านไปมาบริเวณ5แยกปากเกร็ดในราคา 500 บาททางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้นำตัวนายเล็กดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป